วันนี้เราโชคดีเราเจอเป็นลังเลยค่ะ อ้าววารุตาเจออีกแล้ว อะไรจะโชคดีขนาดนี้คะเนี่ย สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วารุตาเห็นเด็กนั่งที่ไอ้ม้าหมุนนะคะ เธอร้องไห้อยากจะลงค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ตอนเช้าๆค่ะ เทศกาลไวน์ที่นี่นะคะ ยามเช้าแบบนี้ไม่ใช่เช้านะคะ เที่ยงแล้วนะคะ แต่ว่าผู้คนเขาก็ยังไม่ออกมานอกบ้านกันสักเท่าไหร่ ร้านขายไวน์ขายเซ็กขายเบียร์เขาก็กำลังเตรียมของกันค่ะ รออีกสักพักพอช่วงบ่ายๆก็จะมีผู้คนมานั่งกันเต็มมุมนี้กันเลยค่ะ มุมนู้นก็แน่นอนค่ะ วงดนตรี แล้วก็จะมีร้านขายไส้กรอกที่หลังคาสีแดงๆอยู่มุมโน้นนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศยามเที่ยงที่นี่ค่ะ ร้านนี้มาจากรายเอสค่ะ บรรยากาศ แต่ละร้านเขาก็เตรียมเบียร์เตรียมไวน์เป็นเทศกาลไวน์ที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นทางการกับวารุตาอีกครั้งนะคะ วันนี้วารุตากับแฟนก็เดินออกไปเก็บขวดเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนิดนึง อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศา มีแดด แต่ก็ยังหนาว ฉะนั้นเราก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวกันด้วยค่ะ ไปค่ะ วันนี้ไปเดินชมบรรยากาศกับวารุตาด้วยกันไปค่ะ วารุตาชอบดอกไม้ที่เขาแขวนไว้บนเสาแบบนี้สวยจังค่ะ บรรยากาศในวันนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือฝั่งนี้นั่นคือร้านไอศกรีมค่ะ วันนี้ผู้คนมากมายเลยนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่นี่ก็เรียกว่า Männertag นะคะ เป็นวันของคุณผู้ชายเขาค่ะ เขาจะออกมาดื่มเบียร์มาทำกิจกรรมมาปั่นจักรยานแล้วก็มาร้องเพลงกันแบบสนุกสนานวรุตาขอถ่ายภาพเขานิดนึงค่ะ นี่ทั้งนั้นเลยค่ะ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ผู้ชายก็จะมารวมกลุ่มกันมาร้องเพลงมาดื่มเบียร์มากันแบบปาร์ตี้กันสุดๆเลยค่ะสำหรับวันนี้วันของคุณผู้ชายค่ะ บรรยากาศแบบนี้อยู่ริมแม่น้ำก็ต้องพายเรือกันค่ะ นี่เรือแบบนี้เลยค่ะ ส่วนคุณผู้ชายของวารุตานี่ค่ะสะพายกระเป๋า ในกระเป๋าก็จะมีน้ำมีแอปเปิลทุกครั้งที่เราออกเดินกันนะคะ เราจะต้องมีผลไม้น้ำเพื่อไว้ดื่มระหว่างทางค่ะ ดูผู้คนนะคะ เยอะมากเลยค่ะวันนี้ เยอะมากทั้งปั่นจักรยาน ทั้งนั่ง ทั้งเดิน โอ้โห เยอะจริงๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ วันนี้วรุตากับแฟนตั้งใจว่าเราจะเดินกันไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้
Da hat keine Mensch.
เราเดินผ่านริมแม่น้ำรัว บรรยากาศช่างสดชื่นจริงๆเลยค่ะ ผู้คนก็มาเดินกันเยอะแยะเลยค่ะ กลุ่มข้างหน้านั่นคือแมนเนอร์ค่ะ เป็นผู้ชายที่เขามาตั้งแล้วก็มานั่งดื่มเบียร์กันค่ะ ช่วงเวลานี้ผู้คนเพิ่งดื่มเบียร์กันนะคะ เราก็เขาก็ยังดื่มกันไม่เสร็จเราก็ยังไม่ได้กระป๋องใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ แต่วันนี้หนทางอีกยาวไกลเดินกันไปยาวๆกันเลยค่ะวันนี้ ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้นะคะ ผู้คนก็จะปั่นจักรยานมา หา บรรยากาศกันนอกบ้าน แล้วก็แน่นอนค่ะ ร้านมุมนี้ซึ่งไม่เคยเปิดเขาก็เปิดมาให้ผู้คนได้ใช้บริการกันนะคะ ก็จะมีขนมเค้กมีอะไรให้เราได้รับประทานนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขาเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งแบบนั่งแบบนอนแบบนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับนี่ค่ะ มีราคาของของด้วยนะคะ soft drink สองยูโร น้ำสองยูโร นะคะ มีเบียร์ด้วย มีกาแฟด้วย หนึ่งยูโรห้าสิบนะคะ ก็มีBockwurst มีไส้กรอก มีอะไรพวกนี้นะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ มี frische Waffel ด้วยนะคะ สองยูโรห้าสิบ หรือไม่ก็ สามยูโรค่ะ นี่ค่ะ Essener Kochwerk ค่ะ Super นี่เป็นวันของคุณผู้ชายเขานะคะ เขาจะมี เบียร์ มี เพลงมาแล้วก็มานั่งดื่มกับบรรยากาศแบบนี้ค่ะ Möchtest du probieren Brot Männertag ว้าว วันนี้เป็นวันของคุณผู้ชายเขานะคะ วันนี้เขาจะมาดื่มเบียร์กันค่ะ ว้าว นี่ค่ะ
Sollen wir probieren?
แฟนบอกว่ารุตาลองดื่มเบียร์ อือหือ อร่อยค่ะ ยี่ห้อของโยเซฟเฮลส์ วรุตาขออีกสักอึกค่ะ
Zeit so?
อืม
Ich hätte auch gedacht, es geht schneller. Das
อร่อยมากๆเลยค่ะ ยี่ห้อนี้ นี่ค่ะ เบียร์ที่เขาขายนะคะ เขาบอกว่าสำหรับนำไปเท่านั้นเลยนะคะ วรุตาไม่รู้ราคาเท่าไหร่เมื่อกี้แฟนเขาซื้อนี่ค่ะ ชายหนุ่มของเรา แล้วก็มีไส้กรอกมีให้เราด้วยนะคะ นี่เขาขายค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่สนุกสนานสำหรับทุกๆท่านเลยนะคะ นู่นกลุ่มนู่น นี้ค่ะ วันนี้เป็นวันผู้ชายวารุตาเป็นผู้หญิงก็ดื่มกับเขาด้วยค่ะ อืม อร่อยค่ะ วารุตาเพิ่งเห็นราคานะคะ เป็นเบียร์ to go นะคะ สเตาเดอร์สองยูโรห้าสิบโยเซฟเฮลเลสนะคะสามยูโรบราสเวิร์ด กับขนมปังนะคะ ไอ ไส้กรอกกับขนมปังสามยูโรห้าสิบสำหรับวันนี้ค่ะ Noch einmal <laughs> เดินกันต่อเลยค่ะ เบียร์เราก็ดื่มหมดขวดแล้ว วารุตายังไม่เมายังสามารถถ่ายภาพได้นะคะ วันนี้เป็นวันของคุณผู้ชายกันค่ะ เขาจะมาดื่มเบียร์ พกเบียร์กันมา พกดนตรีมา แล้วก็พาเพื่อนกันมา แล้วก็ มาหาจุดสักที่ที่เป็นที่เหมาะๆของพวกเขานะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มดื่มเบียร์และคุยเฮฮาปาร์ตี้กันค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้ โอ้โหร้านเต็มเต็มค่ะเต็ม เต็มค่ะเต็ม บอกได้คำเดียวว่าเต็มมากๆ เต็มทุกโต๊ะ เต็มทุกที่ นี่ร้านอาหารนะคะ มุมตรงนี้ก็จะมี จักรยานมีอะไรคนเขาก็จะนำมา ปั่นกัน แล้วก็มาแวะดื่มเบียร์ดื่มอะไรกันตรงนี้นี่ค่ะ เต็มเต็มเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้วันของคุณผู้ชายทั้งหลายแหล่ค่ะ ในมือก็จะมีเบียร์กันคนละขวด แล้วก็คุยกันไป แล้วก็พูดกันไป สนุกสนานก็ขอเป็นวันแห่งความสุขของคุณผู้ชายทั้งหลายนะคะ ส่วนสามีของวารุตา ก็มาเดินเก็บขวดค่ะ มาเดินชมธรรมชาติมาเดินเก็บขวดในวันของคุณผู้ชายค่ะ เห็นคุณผู้ชายทั้งหลายเขามีความสุขวารุตาก็มีความสุขไปด้วยค่ะ วันนี้เราโชคดีเราเจอเป็นลังเลยค่ะ วันนี้โชคดีเจอเป็นลังเลยค่ะ แบบนี้วารุตากับแฟนอดใจไม่ไหว เนื่องด้วยว่าค่าขวดขวดละแปดเซนต์แล้วในลังเมื่อกี้สิบเก้าขวด แล้วก็รวมทั้งลังด้วยนะคะ ลังจะอยู่ที่หนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ แบบนี้ต้องรีบเก็บค่ะ ทั้งลังทั้งขวดเมื่อกี้นะคะ รวมกันแล้วก็เป็นแบงค์แดงเงินบาทบ้านเราเลยค่ะ นี่คือแอปเปิลที่เรานำมาด้วยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ เจ้าแมวสองตัวนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ เครมาติสค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววรุตาจะให้ไปดูไกลๆ นี้ค่ะ และกลิ่นก็หอม บางเบามาเข้าจมูกวารุตาสดชื่นมากๆเลยค่ะ นี่คือเครมาติส วารุตาเห็นสนามฟุตบอลนี้แล้วก็ รู้สึกสวยเพราะว่าเป็นสนามหญ้า ไม่ใช่สนามหญ้าปกตินะคะ เป็นสนามหญ้าก็เหมือนกับ เป็นสังเคราะห์นะคะ แต่ดูยังไงก็ดูสวยค่ะ วารุตาเจอสามบาทมุมนี้รีบเก็บเลยค่ะ นี่คือ เอ่อเหมือนกับเป็น ที่พักของคนที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งก็จะมาพักกันที่นี่ แล้วเขาก็จะทำรูปร่างให้มันมีสัญลักษณ์ที่มันดูแบบ น่าสนใจนะคะ ที่นี่นั่นก็คือคูค่าปาค่ะ แต่วรุตาไม่ได้เดินเข้าไปข้างในนะคะ วรุตาเจอชายหนุ่มค่ะ จากบ้านที่เขาที่วรุตาถ่ายรูปให้ดูเขาจะมีข้อความให้นะคะว่าเป็นของ Ronald McDonald House in Essen ค่ะ เขาบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้า นี้มานะคะ ทางของ Ronald McDonald House นี่นะคะ ได้ถูกสร้างขึ้นแล้วใช้สำหรับเด็ก อ่าสำหรับครอบครัวที่มีเด็กที่เขา ป่วยแบบเหมือนเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายเหมือนเป็นโรครุนแรงประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยของอูนี่เอเซนนะคะ เขาก็ได้รับทำการดูแลต่อค่ะ ก็เป็นประวัติคร่าวๆ วารุตาเจอแบบนี้รีบเก็บเลยค่ะ เจอแบบนี้วารุตาชื่นใจจังเลยค่ะ แล้วขวดที่เป็นฝาปิดแบบนี้นะคะ นั่นก็คือ สิบห้า เซน สิบห้า เซนก็ตีไปว่าประมาณ ห้า บาท ห้า บาทต่อขวดเลยนะคะ พร้อมกับกระป๋องเบียร์อีก เก้า บาท ชื่นใจจังเลยค่ะ เดินกันต่อกันเลยค่ะ ว้าว วารุตาเจออีกแล้ว สาม บาท มุมนี้ก็เป็น เก้า บาท โอ้ยเก็บเลยค่ะ วารุตาเจออีกแล้วค่ะ นี่คือ สาม บาท โอ้ยมุมนี้อีก สาม บาท มุมนู้นอีก สาม บาท นี่ สาม บาท แล้วก็นี่อีก สาม บาท โอ้โห อันนี้อีก สาม บาท โอ้ยเต็มไปหมด วารุตาไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ วันนี้วารุตาไม่ตั้งใจจะเก็บขวด แต่เห็นแบบนี้อดใจไม่ไหวเลยค่ะ มาค่ะ มานั่งกันมุมนี้สักหน่อยค่ะ พักผ่อนขากันสักก่อนค่ะ อ้าว วารุตาเจออีกแล้ว อะไรจะโชคดีขนาดนี้คะนี่ รีบเก็บเลยค่ะ รีบเก็บเลย ยิ้มอีกแล้ว วารุตายิ้มอีกแล้ว ตื่นเต้นดีใจสุดๆเลยค่ะ
Irgendwas, nimm die Dosen hier dafür.
เดินกันต่อเลยค่ะ สำหรับบรรยากาศที่แสนดีในวันนี้ค่ะ นี่คือโรงพยาบาลนะคะ ด้านบนที่เป็นแผ่นตรงนั้นนะคะ จะเป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์นะคะ ใช้ในกรณีที่เป็นเหตุฉุกเฉินในกรณีเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรนะคะ ส่วนมุมนู้นนะคะ ก็เป็นตึกสำหรับคนที่มี ก็เรียกว่าทางด้านสมองไม่ไม่ไม่สมบูรณ์นะคะ เราออกจากป่าแล้วเราก็มาเดินด้านนอกมุมนี้ค่ะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลเราก็จะเห็นรถนำผู้ป่วยแล้วทุกครั้งก็จะมีรถอีกคันตามหลังนั่นก็คือรถของหมอค่ะ เข้าไปในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ วารุตาเห็นสามบาทมุมนี้ค่ะ นี่ค่ะสามบาทรีบเก็บเลยจ้า วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ เดินไปทางไหนเราก็เจอขวดเจอแต่เงินค่ะ เมื่อมีแดดแน่นอนค่ะ นี่คือสภาพของ คนทางยุโรปนะคะ ก็จะมานั่งมาเล่นกันอยู่บนสนามหญ้าที่เป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นภาพที่วรุตาเคยเห็นชินตามากๆเลยนะคะ ในทีวี แต่ถึงตอนนี้วรุตาก็มาได้เห็นกับตาของตัวเองจริงๆแล้วค่ะ ว่าทำไมผู้คนก็ถึงเมื่อมีแดดก็มานั่งกันแบบนี้ เนื่องด้วยว่าที่นี่ ก็เป็นเมืองหนาวเมื่อเจอแดดก็ต้องออกมารับแสงแดดค่ะ จะมาเล่นตีแบดมินตันเห็นไหมคะมุมนู้น แล้วก็ก็มีกลุ่มของผู้ชายก็จะตีมี ตีลูกลงสู่ตรงกลาง ก็จะมีคนมานั่งหนังสือมานั่งดื่มเบียร์แล้วก็มานั่งคุยด้วยกันเป็นภาพที่น่าดูมากๆเลยค่ะ รวมทั้งก็จะมีสถานที่ให้เด็กได้เล่นด้วยนะคะ มุมนี้ก็มีเล่นวอลเลย์บอลด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนนี้ค่ะ เดินกันต่อกันเลยนะคะ มาเยี่ยมชมประเทศเยอรมันกับวารุตาด้วยกันค่ะ บรรยากาศ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ มีแสงแดดพร้อมกับสายลมที่พัดมาเบาๆ ทำให้วารุตารู้สึก สบายมากๆเลยค่ะ แฟนบอกว่าเรามานั่งพักตรงนี้สักหน่อยดีไหมเธอ ได้เลยค่ะ นี่คือดอกอาลิอุมนะคะ จะเป็นดอกไม้ ซึ่งเหมือนกับของวารุตาในสวนค่ะ วารุตาชอบดอกโรโดเดนทอนนี้ค่ะ เต็มไปหมดเลย โอ้ยสีนี้สีชมพูสวยทั้งต้นเลยค่ะ แฟนวารุตานั่งอยู่มุมโน้นค่ะ เดี๋ยวเราไปหาแฟนวารุตาด้วยกันนะคะ ดอกเดซี่ค่ะ จะอยู่เต็มไปหมดอยู่บนสนามหญ้า สวยจังเลยค่ะ มองไปมุมไหน ก็เห็นดอกเดซี่เต็มไปหมดเลยค่ะ สามีก็บอกว่าวารุตาบอกสามีว่าเราจะไปกินแมคโดนัลล์กัน ก็บอกว่าวันนี้ฉันไม่เลี้ยงเธอนะ วันนั้นฉันเลี้ยงตั้งใจจะเลี้ยงเธอแต่เธอไม่กิน ใช่ไหมแฮชมิด is so steam อย่า อย่าเอาเอา เขาบอกว่า อย่างนั้นเรารีบไป ฉันเริ่มหิวแล้ว คือเราจะกินแมคโดนัลล์นี่คือ คือคิดว่าประมาณสักสิบปีครั้งประมาณนั้น คือเราจะไม่ค่อยกินอาหารแบบนี้ แต่บางครั้งมันก็เนาะ นานๆกินทีมันก็คงจะรู้สึกอร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะได้กินกันไหม เดี๋ยวเราเดินกันไปที่แมคโดนัลล์ด้วยกันนะคะ บ้านเมืองที่นี่นะคะ บางบ้านบางหลังเขาก็จะมีไม้เลื้อยเกาะอยู่ไป ตามตัวบ้านแบบนี้เลยค่ะ ต้นไม้ที่นี่นะคะ เขาจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไปค่ะ สามีวารุตาอยู่ข้างหน้านู่นแล้ว จากป่าเข้าสู่ในเมืองด้วยกันนะคะ สวยมาก อดจะแวะถ่ายมาให้เพื่อนๆชมไม่ได้นี่ค่ะ ดอกอาลีอุ่มค่ะ ร้านมุมนี้เป็นร้านจีนนะคะ นี่ค่ะ จีน่าทาวน์ ผัดหมี่นะคะ หกยูโรยี่สิบ ใส่ไข่ด้วยนะคะ มีเนื้อหมูด้วย แปดยูโรยี่สิบ ผัดหมี่นะคะ ใส่ผักธรรมดา หกยูโรยี่สิบ ก็ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดมีไข่มีหมูนิดหนึ่งนะคะ ก็ สามร้อย กว่าบาทค่ะ ก็ถือว่าราคาต่างประเทศนะคะ อ้าว วารุตาเจออีก สาม บาทอยู่มุมนี้นี่เองค่ะ นี่คือของที่เราสามารถเอาไปได้นะคะ จะมีทั้งตัวปั่นตัวนี้ มีหลายๆอย่าง ถ้าใครเอาของมาวางแบบนี้เราสามารถเอาไปใช้ที่บ้านได้เลยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่พบกระพบ กันได้ทุกที่ในประเทศเยอรมันเลยค่ะ วารุตาเจอร้านนวดไทยนะคะ มาดูราคากันนิดหนึ่งนะคะ หกสิบ นาที สี่สิบห้า ยูโร เก้าสิบ นาที อ่า หกสิบห้า ยูโร สองคนนะคะ คนละหนึ่งชั่วโมง แปดสิบห้า ยูโร แล้วก็สองคนนะคะ เก้าสิบ นาที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยูโรค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้ ร้านนวดไทยในประเทศเยอรมันนะคะ ถือว่าเป็นอาชีพที่วารุตาคิดว่าไม่ตกงานแล้วก็รายได้ก็ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวค่ะ ยิ่งถ้าเรามีฝีมือแล้วช่วยผู้ป่วยได้ ลูกค้าก็จะยิ่งติดเราค่ะ เพราะว่าใครๆก็ไม่อยากป่วยอยากหายกันทั้งนั้นค่ะ วารุตาเจอรองเท้าอีกแล้วค่ะ นี่คือสองคู่ใครอยากได้ก็เอาไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ วารุตาเจออีกสามบาทอยู่ตรงหน้าเก็บเลยค่ะ เจอเรื่อยๆแบบนี้หัวใจวารุตาจะวาย เพราะว่าเป็นอะไรรู้ไหมคะ มันหนัก ตามระยะเวลาที่เราเดินด้วยค่ะ แต่ยังไงเราก็ไม่ท้อ เรากำลังเดินไปหาร้านแมคโดนัลล์ค่ะ เรากำลังหิวค่ะ นี่คือปั๊มน้ำมันเอสโซนะคะ วารุตาไม่ค่อยได้เห็นบ่อยที่นี่เลยค่ะ ว้าว เราเดินมาถึงร้านแมคโดนัลล์แล้วค่ะ แมคโดนัลล์อยู่ด้านหน้านี้เอง ไปกันเลยค่ะ วันนี้วารุตาจะได้ชิมแม็ก อ่าแฮมเบอร์เกอร์แล้วค่ะ เห็นป้ายร้านแมคโดนัลล์ก็บอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเปิดเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ชายหนุ่มเลี้ยงวารุตาค่ะวันนี้ ภายในร้านแบบนี้ค่ะ เราต้องสั่งเมนูจากเครื่องนะคะ เราเลือก chicken burger นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้ายูโรห้าสิบ ห้ายูโรเก้าสิบเก้าค่ะ นี่คือคือซอสนะคะ เขาให้เราเลือกด้วยค่ะว่าเอาซอสอะไร
Ja.
เราสั่งจากเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้นี้ค่ะ หมายเลข หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
Steht da gar nicht dran.
สามีเตรียมเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกี้เราไปสั่งตรงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วเราก็ไม่เห็นเบอร์ของเราอยู่หน้าจอ วารุตาก็เลยไปถามพนักงาน พนักงานก็บอกว่าเธอต้องมาจ่ายเงินตรงที่เคาน์เตอร์ก่อนนะ นำเบอร์ของเธอถึงจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ได้ วารุตาก็เลยต้องรีบไปจ่ายเงินมุมนู้นค่ะ แฟนก็เลือกนะคะว่าเราจะนั่งมุมไหน เราตัดสินใจมานั่งเก้าอี้มุมแบบนี้ได้รับแสงแดดด้วยค่ะ มาแล้วชายหนุ่ม มีชีสเบอร์เกอร์ chicken burger มีโคคาโคล่า แล้วก็เป็นฟรายทอด แล้วก็ครีมนี้ก็เป็นมายองเนสนะคะ นี่ค่ะของวารุตาจะเป็นอ่าแฮมเบอร์เกอร์ไก่นะคะ ก็จะมีซอสมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มา มาทานกันเลยค่ะ อือหือ อือหือ อร่อยค่ะ เนื้อทานเสร็จแล้ว เราต้องเอาถาดไปคืนที่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ชายหนุ่มเอาไปคืนเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้วรุตาอยากจะบอกว่านี่ดอกปากกากรองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ว้าว สวยสวยสวยมากๆเลยค่ะ นี่คือความสดชื่นในฤดูใบไม้ผลิค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ วรุตาชอบนี่ค่ะ ต้นปากกากอง หรือภาษาปากใต้บ้านเราก็คือต้นขี้ไก่นั่นเองค่ะ กำลังผลิดอกมีทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบานอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ และที่ อยากวรุตาอยากให้ทุกคนเห็นนั่นก็คือดอกดาวเรือง นี่คือดอกดาวเรืองบ้านเรานะคะ ดาวเรืองนี่ค่ะ ดอกดาวเรืองเห็นแล้วชื่นใจนึกถึงดอกไม้บ้านเราจังเลยค่ะ มีสีเข้มแล้วก็มีสีอ่อนด้วยนะคะ สวยจังค่ะ แฟนบอกว่าเขาเมื่อปีที่แล้วไปกับโอมาไปกินแมคโดนัลล์กันมาค่ะ ว้าว วารุตาเจอเก้าบาทโชคดีจังเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถกลับบ้านกันนะคะ วันนี้แฟนบอกว่าเดี๋ยวเรานั่งรถเมล์กันไปดีกว่าไหมเธอว่าอย่างนั้น ว่าไงก็ว่ากันค่ะ นี่คือโบสถ์
Da war damals so, wo der, wo der Blitz eingeschlagen ist, die war zu hoch, kam die Feuerwehr gar nicht ran. Da musste eine Feuerwehr aus Düsseldorf. Die haben einen größeren Kran, so, so rankommen, weißt du?
อ๋อ เขาบอกว่า ไอ้มุมนี้นะคะ โบสถ์นี้นะคะ เป็นโบสถ์ที่สูงที่สุดในเมืองที่วารุตาอยู่นะคะ แล้วก็ที่สูงที่สุดมุมนู้น เขา ไม่สามารถเออที่จะขึ้นไปถึงได้ตอนที่มี ฟ้าฟาดลงมานะคะ เขาก็ต้องเรียกให้หน่วยดับเพลิงจากอีกเมืองหนึ่งค่ะ มามาช่วยกัน ก็นี้ค่ะ โบสถ์ของศาสนาคริสต์คาทอลิกนะคะ นี่คือชื่อของโบสถ์เมื่อกี้นะคะเซนต์อูเบอร์ทุสค่ะ คีตานี่ก็คือสถานรับเลี้ยงเด็กนะคะ จากป่าสู่เมือง แล้วตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เอาเก้าบาทอยู่ในพงหญ้า สุดยอดมากๆเลยค่ะ วันนี้ใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ นู่นค่ะสามบาทวารุตาเห็นอยู่ข้างใน เดี๋ยวขอมุดหน่อยค่ะ บรรยากาศเริ่มจะร้อนขึ้นนะคะ ทั่วทุกทิศที่เราเดินไปเราก็จะเห็นขวดแล้วก็เห็นกระป๋อง ตลอดทางเลยนะคะ ฤดูกาลแห่งการเก็บขวด กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งทางโน้นนะคะ ไฟเขียวแล้วค่ะ ไปกันเลย รถเมล์อยู่มุมโน้น ไปค่ะ มุมข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลที่แม่ย่าเคยมาผ่าตัดที่นี่มาทำการตรวจไตที่นี่ ที่นี่เขาเรียกว่าโรงพยาบาลอลิซาเบธครังเกนเฮาส์เมืองแอสเซนค่ะ ตัวอาคารของเขาค่อนข้างที่จะสวยมากวารุตะชอบสีโซนแบบนี้ค่ะ ต้นไม้มุมข้างหน้านี้นะคะ ก็อายุเป็นร้อยปีทีเดียวเลยค่ะ สูงใหญ่มากๆ ความเจ็บป่วยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการนะคะ ความเจ็บ ความปวด ความทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือแม้ว่าจะเป็นตัวของเราเองค่ะ วารุตาสงสัยว่าทำไมเราเดินมาแล้วตั้งใจว่าจะไปขึ้นรถเมล์ เมื่อกี้ก็เลยถามแฟนว่าเราเดินกลับบ้านใช่ไหม ก็บอกว่าใช่อะเมื่อกี้บอกว่าจะไปขึ้นรถเมล์ว่างั้นของขวดตรงนี้นี่คือหกบาทค่ะ เก็บเลย วารุตาเจอสามขวดตรงหน้านี้เต็มอย่างจังเลยค่ะ เจอสามบาทอีกแล้วรีบเก็บเลยค่ะ เราเหนื่อยเราก็พักเราหิวก็ก็กินนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เราเอากลับบ้านได้เราก็เอากลับ ส่วนที่เราเอากลับมาบ้านไม่ได้ เราก็ซ่อนเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอาวันหลังค่ะ ก็สำหรับวันนี้ วารุตากับแฟนก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้เราด้วยดีเสมอมานะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับเราทั้งคู่ด้วยนะคะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ว้าว นี่ค่ะวรุตาเจอเห็ด โอ้โหกำลังได้ที่เลยค่ะ โอ้โหอย่างแข็งอย่างแข็งอย่างแข็งมาก